เอาเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารจอมขมังเวทนะจอมคาถาอาคม จอมไสยเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ฆราวาสก็ตามนะหรือเหล่าหงพรายเหล่าพรายทั้งหลายเหล่าภูตทั้งหลาย นะภูตผีปีศาจนะหรืออสุรกายอสูรทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล นะกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดการขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ นะตบะฌานญาณในการสะกดกดข่ม ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามนะใช้ในการดูดพลังชีวิต นะดูดพลังบารมีดูดที่วาสนาบารมี นะเอาไปสนองตนเองเอาไปเสริมกำลังแห่งตน นะเพื่อคัดง้างกับพระธรรมก็ตามในการทดสอบทดลองท้าทายกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะหรือว่าใช้ไป สร้างมิจฉาทิฏฐิมิจฉาศรัทธาสร้างเป็นตำหนักสำนักนิกายนะพาให้คนหลงวกวนสารวน นะในววิชาทั้งหลายเดรัจฉานวิชาทั้งหลายหรือวิชาทั้งหลายก็ตาม นะกลายเป็นความหลงมัวเมาความยึดติดนะแล้วกลายเป็นวิบากกรรมร่วมกันนะไม่ว่าจะศิษย์อาจารย์ก็ตาม นะหรือว่าการใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกดกดข่ม ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้ใช้งานเอาไว้เป็นเอาไว้ไปสอดแนมนะเอาไว้ไปกลั่นแกล้งรังแกไว้ไป ลอบเข็นฆ่าประหัตประหารนะหรือว่า ก่อความเดือดร้อนรำคาญไปทำร้ายทำลายคู่กรณีกรรม นะหรือว่าใช้ไปบังคับควบคุมผู้อื่นให้ทำตามที่ตนต้องการทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือการใช้ญาณวิถีนะในการ ปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะแทรกซ้อนแทรกแซงเข้าไปในนิมิต ทั้งหลายในฝันทั้งหลายนะของเหล่าผู้คนทั้งหลายเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความประหวั่นพรั่นพรึงก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวา นะหรือว่าไปหลอกล่อหลอกลวงนะให้ ผู้คนทั้งหลายนะต้องเข้าหลงเข้าใจผิดในพระธรรมนะออกห่างจากพระธรรมในที่สุด นะหรือใช้ญาณวิถีใดๆก็ตามนะแทรกซ้อนแทรกแซงเหล่าผู้คนทั้งหลาย นะ ใส่ข้อมูลผิดนะสร้างข่าวลือข่าวลวงนะสร้างกระแสติฉินนินทา นะพร่ำบ่นกลด่าใดๆก็ตามนะต่อเหล่า ผู้คนทั้งหลายในโซเชียลมีเดียก็ตามนะใส่ร้ายป้ายสีทั้งหมดทั้งมวลนะจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิด นะกับวัดวาศาสนาก็ตามกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตาม นะกลายเป็นการพร่ำบ่นกลด่าด่าทอประมาทปามาสลบหลู่ดูหมิ่นนะจนกลายเป็นกรรมแก่ตนทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ กลั่นแกล้งรังแกนะ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีที่ควรจะได้ ในในหน้าที่การงานในความสัมพันธ์นะสร้างความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้ง ของ ในชีวิตของคู่กรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่า สร้างความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่ในทุกรูปแบบนะสร้างความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายให้กับคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จนกลายเป็นความติดขัดข้องคานะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดช นะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจนะ สะกดกดข่ม นะเหล่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามให้ใช้อำนาจหน้าที่ใช้กฎหมาย ในทางไม่ชอบนะกับ วัดวาศาสนากับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะหรือว่า กับผู้คนทั้งหลายนะจนกลายเป็นความ ติดขัดข้องคานะกลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิด ความ กุ้มอกกุ้มใจกัดกุ้มทั้งหลายนะเกิดความทุกข์ในตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะ การ ใช้ยาพิษยาสั่งใดๆก็ตามนะในการคอยกลั่นแกล้งรังแกนะหมู่เหล่า ผู้โปรดสัตว์ ทั้งหลายนะหรือว่าผู้คนทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะไม่ว่าจะกระทำมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือที่มีต่อไปในอนาคตทุกๆขณะจิต นะไม่ว่าจะกระทำด้วยกายวาจาใจทั้งหลายนะก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน กลายเป็นความ กดดันทนได้ยากนะกลายเป็นความคุ้มคลั่งฟั่นเฟือน วิปริตวิปลาสในจิตในใจนะต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารหมอผีร่างทรงทั้งหลาย นะจอมขมังเวททั้งหลายนะแล้วก็ให้ ถ้าเป็นภาคหยาบทั้งหลายก็ให้กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทอง ในบุญบารมีที่ควรจะได้รับในหน้าที่การงานนะในการเป็นการอยู่ทั้งหลายในความสัมพันธ์ต่อผู้คนกับผู้คนทั้งหลาย นะก็เป็นความบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเข่นฆ่าประหัตประหารกันเองก็ตามนะกลายเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังรักษาไม่หายนะกลายเป็นโรคร้ายแรงรักษาไม่หายทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็กลายเป็นความวิปริตวิปลาสฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหมดทั้งมวลนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารได้ดูดกลืนไปจากภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิตก็ตามบารมีก็ตามอธิวาสนาบารมีทั้งหลายทั้งหลายก็ตาม นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยให้พลังอำนาจนะกับหมู่เหล่าอื่นๆ นะไม่ว่าจะเป็นหมอผีร่างทรงนะจอมขมังเวทจอมคาถาคมจอมไสยเวททั้งหลาย นะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตฤาษีดาบสหรือภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตาม เอาพลังอำนาจเหล่านั้นไปใช้ในทางที่ผิดนะ เพื่อ สนองกิจการงานของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารนะหรือสร้างความฮึกเหิมอหังการให้หมู่เหล่าบริวารที่พ่วงพันเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นก็ให้พลังงานเหล่านั้น สูญสลายไปคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนะลิบเลยนะอ่าแล้วก็สิ่งใดก็ตามนะที่ได้เคยกระทำนะทั้งหมดทั้งมวลนะอ่าก็ให้กลายเป็นพันธนาการกักขัง ตัวมันเองนะแต่ทุกๆภาคส่วนนะตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส